การดำเนินการของภาครัฐบ้างนะคะ กรมประชาสัมพันธ์พร้อมถ่ายทอดสดเวทีรับฟังความเห็นเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ ขณะนายกรัฐมนตรีขอให้ทุกฝ่ายพูดคุยกันด้วยเหตุผลและให้ได้ข้อสรุปร่วมกัน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวปฏิเสธที่จะนั่งเป็นประธานในเวทีรับฟังความคิดเห็นการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ เนื่องจากยังมีภารกิจอื่นที่ต้องทำอีกมาก อย่างไรก็ตามการจัดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครั้งนี้ ถือว่าให้เกียรติแก่ผู้เข้าร่วม โดยเป็นการจัดภายในทำเนียบรัฐบาล จึงหวังว่าจะไม่เกิดความขัดแย้งหรืออาละวาดด่าทอกัน
ก็ไปดูกันด้วยเหตุด้วยผลนะผมว่านะบางอย่างผมว่ามันถ้าฟังกันถ้าบ้างมันก็คงจะตั้งสติกันได้บ้างนะ แล้ววันนี้ก็อยากจะให้เข้าใจว่าเราก็มาแก้ไขด้วยนะแล้วหลายๆสัญญาหลายๆสัมปทานมันก็เกิดมานานแล้วนะคราวนี้ต้องไปดูว่าเอ๊ะมันเหมาะสมไม่เหมาะสมจะต้องปรับไปรูปแบบไหนสามอย่างใช่ไหม หนึ่งคือสัมปทานสองคือ พี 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 ใช่ไหมสามคืออะไรนะ สามคือลงทุนเองรัฐลงทุนเองทั้งหมด สามอย่างนะไปช่วยคิดมาก่อนปะ แล้ววันนั้นก็มีซ้าย ทางซ้ายทางขวาคุยกันแล้วตรงกลางก็มีมีคนมาฟังที่มีความรู้เรื่องพลังงานมาฟังด้วยนะ จะได้มีความคิดเห็นกันแล้วก็สรุปมาว่าจะเอาอยัางไงนะ
ขณะที่หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนรัฐบาลนะคะร่วมฟังความเห็นและประสานความร่วมมือเชิญผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนร่วมเวทีเสวนาหาทางออกการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ยืนยันว่าได้เชิญทุกภาคส่วนทั้งกระทรวงพลังงานนักวิชาการสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาปฏิรูปแห่งชาติคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและผู้ยื่นเรื่องร้องเรียนไว้ที่ศูนย์บริการประชาชนรวมกว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมพูดคุยในครั้งนี้พร้อมทั้งมั่นใจว่าจะไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะทุกคนเป็นคนไทยต้องการเห็นประเทศชาติเดินหน้าและการหารือดังกล่าวต้องการให้ได้ข้อสรุปอย่างสร้างสรรค์ ด้านนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ระบุว่ากรมประชาสัมพันธ์เตรียมพร้อมการถ่ายทอดสดเวทีเสวนาทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที พร้อมทั้งรายงานข่าวทุกต้นชั่วโมงทั้งทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยด้วย
ทางวิทยุโทรทัศน์ก็จะไปดำเนินการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นไปสู่ประชาชน ในเบื้องต้นก็จะมีการถ่ายทอดออกมาครับ อาจจะเป็นการถ่ายทอดสดและรายงาน ข่าวสดทุกต้นชั่วโมงถึงความคืบหน้านะครับทั้งวิทยุโทรทัศน์เราได้มีการเตรียมพร้อมแล้วนะครับก็เรียนว่า คงเป็นโอกาสสำคัญที่จะได้มีการพูดจากันจะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันซึ่งเป็นเวทีที่ที่รัฐบาลเปิดใจที่จะรับฟังครับ
ทั้งนี้นะคะสถานที่จัดงานเวทีเสวนาดังกล่าวมี สอง จุดค่ะ คือตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล และศูนย์บริการประชาชน ฝั่งสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือกพ.